สวัสดีค่ะ ดิฉันเกียรติชยาเข็มเพชรนะคะ จะมาให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับฝีมะเร็งนะคะ ในคลิปนี้จะพูดถึงฝีที่เกิดขึ้นบริเวณศีรษะนะคะ ว่ามีตำแหน่งและอาการที่เกิดเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มาติดตามกันค่ะ ตำแหน่งการเกิดฝีที่หัว หรือว่าที่ศีรษะนะคะ เราก่อนอื่นเลยเรามาดูชื่อเรียกตามคัมภีร์โบราณกันก่อนนะคะ มีอะไรบ้าง มีสุวรรณเศียร ทันตะมูลา ทันตะมุนลัง ทันตะกุฏถัง คีบกด ราหูกลืนจันทร์ และฟองสมุทรนะคะ ตำแหน่งของสุวรรณเศียรนะคะ บังเกิดแต่สมองกระดูกพิการ ตั้งขึ้นดุจจอกหูหนู สีเหลืองนะคะ รากเขาเนี่ยจะหยั่งถึงหัวใจ ส่วนอาการของเขาคือจะเมื่อยต้นคอ เจ็บกระหม่อม ปวดหัวดังจะแตก เจ็บทุกเส้นขน หนองตั้งขึ้น ข้างไม่มีสติค่ะ หนองแตกออก ตาออกหูเลยนะคะ สองข้างเลยออกช่องไหนก็พิการช่องนั้นค่ะ สอง ทันตะมูลา ตำแหน่งของเขาจะอยู่ที่แก้มซ้ายแล้วก็แก้มขวา เหมือนปูนกัดปากดังชะลุกะ เกาะกระพุ้งแก้ม สีแดง สีแสด ค่ะ ส่วนอาการของทันตะมูลานะคะ เขาจะแสบร้อนกระพุ้งแก้ม เหน็บชา ฟกบวม ภายนอกเขาเนี่ยยอดเขาจะบานเหมือนดอกลำโพง เป็นอาสาทิยโรคนะคะ ทันตะมุนลังกับทันตะกุฏถังเนี่ยตำแหน่งของเขาจะขึ้นที่กรามนะคะ ทันตะมุนลังจะอยู่ที่กรามซ้าย ส่วนทันตะกุฏถังจะอยู่ที่กรามขวา อาการแสดงของทันตะมุนลังกับทันตะกุฏถังนะคะ เขาจะเท่าเมล็ดข้าวโพดสีเหลืองหรือสีแดงลูกว่า แข็งเหมือนเม็ดหูด แตกดังดอกลำโพง กินข้าวน้ำสำลักขึ้นจมูก สะบัดร้อนสะบัดหนาว นึกว่าเป็นมะเร็งลำมะนาด สี่ คีบกรดนะคะ ตำแหน่งของเขาเนี่ยจะขึ้นที่ขอบลิ้นมีสันฐานเท่าเม็ดถั่วเขียวและงา แข็งเหมือนหูด แล้วเจริญขึ้นมีสีแดงชาติจิ้ม อาการของคีบกดนะคะ ลิ้นแข็งกระด้าง เจ็บๆคันๆ ต้องรักษาก่อนนะคะ อย่าปล่อยให้แตกยอดออกมาได้ ต้องเกลื่อนเสียแต่ยังอ่อนนะคะ ลามเป็นขุมๆ เหมือนวงสะท้อนลามไปในลิ้น ในชิวหา พื้นบนล่างทะลุใต้คาง หนองโลหิตไหล กลิ่นเขาเนี่ยจะเหม็นเหมือนซากศพ ห้า ราหูกลืนจันทร์ ตำแหน่งเขาจะอยู่ในคอนะคะ อยู่ใต้ต้นลิ้น สันฐานดังดวงพระจันทร์ อ้าปากออกเนี่ยเราจะเห็นครึ่งหนึ่งในลำคอนะคะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเราจะมองไม่เห็น อาการของราหูกลืนจันทร์นะคะ เขาจะมีอาการฟกบวมในคอ กินข้าวน้ำสำลักขึ้นจมูก ถ้าแก่เข้าให้แดงดังผลอุทุมพรสุก พูดไม่ค่อยได้ สะบัดร้อนสะบัดหนาว มีหนองและน้ำเหลืองเท่ากัน เป็นอติสัยโรค หกฟองสมุทรนะคะ ตำแหน่งของเขาจะอยู่ในต้นคอขากรรไกร เกิดเพื่อวายโยโลหิตละคนกัน แรกขึ้นมีสันฐานดังหลังเบี้ย อาการของฟองสมุทรนะคะ กลืนข้าว กลืนน้ำไม่ได้ เจ็บคอ เจ็บปวดดังขาดใจ สะบัดร้อนสะบัดหนาว ดุจไข้จับเชื่อมมัว ร้อนหัวตลอดปลายเท้า แต่ไม่เหมือนไข้นะคะ หรือสันนิบาต ทุรนทุรายจนหนองแตก เป็นยาปะยะโรค เนื้อหาในคลิปที่กล่าวมาตอนต้นนะคะ ดึงมาจากคัมภีร์ทิพย์มาลานะคะ เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ส่วนในคลิปต่อไปจะพูดถึงเรื่องอะไรมาติดตามกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ